สวัสดีและนี่คือเกมอย่าอยู่อย่างอยาก และสำหรับคลิปนี้ นั่นคือ part ที่สี่
แล้วก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับpupooจากเพจ Don't Starve Thailand นั่นเอง เย้
ก็สวัสดีนะฮะ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่ยังติดตามpupooมาตลอดนะฮะ แล้วก็สวัสดีไปยังคนที่อยู่อย่างสบายนะฮะ แล้วก็คนที่ตายไปแล้วหรือยังไม่ตาย และคนที่ใกล้จะตายแล้วด้วยนะฮะ และนี่ก็คือ part ที่สี่นะครับ แล้วผมก็มาเล่นในเวอร์ชันสิบสอง แฟบนั่นเอง เย้ ถุย ไม่ใช่ ผมเล่นถึงวันที่หกสิบเจ็ดอะอัพ patch ใหม่มาเจอผีไล่ตายห่าสร้อยสองเส้นเอาไม่อยู่ โอ้ย สมองมันจะขึ้นยังไงอะบอกทีครับผม อมอมอม งั้นผมอธิบายก่อนเลยว่าเหตุหลักๆที่จะทำให้อ่า ผมขอเรียกมันเป็นว่าสตินะฮะ มันจะทำให้สติลดก็ต่อเมื่อเรากินเนื้อดิบครับ กินของที่เกือบจะเน่าบูดนั่นเอง ก็สังเกตได้จากเบอร์รี่ลูกนี้ใช่ไหมฮะ ที่ผมเก็บมานี้จะมีสีเขียว แต่ถ้ามันเป็นสีเหลืองหรือสีแดงเมื่อไหร่ เมื่อคุณกินเข้าไปนั้น ค่าสติของคุณก็จะ ลดลงนั่นเอง ก็เหมือนกับว่า เราแบบว่าสติไม่ดีแล้ว เราไปกินเนื้อสดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ของที่ ไม่ควรจะกินในแพทนี้นะฮะ ก็อย่างแรกเลยก็คือ Meat Monster นะฮะ ไม่ควรกินเลย เนื้อดิบ อย่างนี้ มันจะ ทำให้สติเราลดลงไปเยอะมากนะครับ ส่วนวิธีแก้ก็คือ กินทอฟฟี่ครับ นอน แล้วก็กินอาหารที่ปรุงสุกแล้วนั่นเอง มองได้แต่อย่าชอบ ไอ้ โอะ ค้าง เช้าแวว นะฮะ แล้วก็โด้ของกันต่อเลย การโด้เป็นจิตวิญญาณนะฮะ แล้วก็เก็บของเท่าที่จะเก็บได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ตอนนี้เขา ปรับหมาป่าจะไม่ได้มาวันในวันที่หกหรือเจ็ดแล้วนะครับ เพราะว่าการใช้ชีวิตจะยากขึ้น เขาจะปรับมาภายในวันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เนี่ยแหละครับ นะ ก็เตรียมตัวกันดีๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำถ่าน นะฮะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ นี่คือการทำถ่านแบบ อ่า นี่ กดที่คบเพลิง แล้วก็เอาไปชี้ที่ต้นไม้อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ต่อไปให้คุณนำขวานเข้าไปเคาะ เคาะ เคาะ เคาะที่ต้นไม้ฮะ หนึ่งทีก็จะได้รับ ถ่าน มาหนึ่ง หรือคุณก็จะไม่เอาก็ได้ เป็นพวกไม่เอาถ่านนะฮะ นะ
เป็นอาชีวะอย่างหนึ่ง ให้คุณนำไม้วางใกล้ๆรังผึ้ง จากนั้นใช้คบเพลิงจุด เพื่อคุณจะได้กินน้ำผึ้งอุ่นๆ อ่า
เมื่อคุณตั้งตัวได้แล้ว ให้คุณรีบทำการ สร้างเชือก เพื่อนำไปคราฟเป็น สาดนั่นเอง อ่า จริงๆมันก็คือถุงนอนเนี่ยแหละครับ อ่า แต่หน้าตามันคล้ายสาด เอ้ย คล้ายเสื่อนั่นเอง อ่า ก็ใช้สำหรับเวลายามค่ำคืน